สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ดนะครับ Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านเดินนะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่กันที่
แม่สายเพชรอุดรครับแม่มันสายเพชรอุดร
ครับอยู่กับที่บ้านพี่ทวนนะครับ พี่ทวนขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หก สี่ สาม นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปครับอ่ะมาดูรายละเอียดของ แม่ควายตัวนี้ส่งลูกดีครับ ลูกตัวที่แล้วนี่ขายไปเยอะอยู่เนาะ
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นครับลูกตัวที่แล้วขายไปเจ็ดหมื่นนะครับตัวนี้อันเต
แต่ไม่สวยเท่าตัวนี้ครับ
ครับตัวนี้สวยกว่า
ครับ
เป็นลูกของเพชรภูผา ครับ
แล้วแม่
เอาเอาดู
แม่อีกอีกสองเดือนก็คลอดแล้วครับ
ครับ แม่นะครับท้องอยู่ประมาณเก้าเดือนครับแม่ท้องเก้าเดือนแม่สูงร้อยสามสิบแปด
ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบแปดเอาผมให้ดูทีละส่วนขาให้ดูขาก่อน รายละเอียดนี่ครับขาเขา สวยหน้าตาครับนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำนะเชิดเห็นนะครับให้ดูเดี๋ยวผมเดินอ้อมให้ก็ได้ไม่เป็นไร ควายจะได้ไม่นั่น อ่ะนี่นะครับให้ดูแม่ก่อนเดี๋ยวผมให้ดูลูกทีหลังอ่าง ท้องเก้าเดือนครับ อีก สิบเดือนก็คลอดควายคลอดได้หมดนะครับเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนบางตัวก็คลอดก่อนได้ครับนี่ครับ
ให้รู้ผมเลยว่า
อ่าง
ให้ให้
เดี๋ยวจะเอาตาแม่ก่อน
ให้รู้ก่อนว่ารู้มันยืดอยู่นะ
ครับนี่ นี่ครับสวย อ่ะเอาดูลูกด้วยเอาดูไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวลูกนี้ก่อน ลูกก็เป็นลูกของเพชรภูผาตัวเมียเก้าเดือน เก้าเดือนถ้า ถ้าเก้าเดือนมันต้องท้องตอนนั้นท้องแปดเดือนครับ ถ้าเก้าเดือนมันจะท้องเก้าเดือนไม่ได้ ครับถ้า
คลอดออกมาก็ลูกเพชรภูผาเหมือนกันครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เก้าเดือนใช่ไหมลูก ลูกลูกเพชรภูผาเนี่ย
เก้าเดือนครับ
แสดงว่าตัวนี้ท้องประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนครับ ครับตัวนี้ ท้องอยู่ครับ
พฤศจิกาครับพฤศจิกาคลอดเลย
ครับ ครับผมประมาณแปดเดือนนะตีไว้เผื่อเขาเป็นสัตว์เร็วนะครับ พอลูก
แป๊บเดียวครับ
พอลูก พอลูกเขาอายุเก้าเดือนเขาก็จะท้องประมาณแปดเดือนครับเร็วสุดก็แปดเดือนครับเร็วกว่านี้ไม่ได้ เอาโอเคครับ เราเปิดแม่ลูกไว้ที่สองแสนครับ สองร้อยคะแนนนะครับสองแสนถ้วนแม่ลูกครับเพราะว่าเขาส่งลูกดีมาก ถ้าแต่ลูกนะครับถ้าแต่ลูกเปิดไว้นะครับ อ่าเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบห้าคะแนนครับ
เจ็ดหมื่นกับห้าพัน นะครับตัวลูกนะครับ ลูกเขาสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้
ร้อยร้อยยี่สิบกว่า
จะพ่อแม่แล้ว
ไม่ถึงร้อยสามสิบ ครับ อ่าเกือบเกือบถึงร้อยสามสิบแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะน่าจะ น่าจะประมาณนั้นแหละเกือบถึงร้อยสามสิบครับ
ไอตอนที่มันกินหญ้าเลยนะไอ
ครับ นี่ครับ
คอเป็นปันปันปันวะ
อ่ะนี่
ไอวีโอให้เขาบ้างเลยนะ
นี่ครับลูกสวย นี่โอ้ท่านผู้ชมเพชรภูผาก็ส่งลูกสวยนะครับผมไปดูแล้วหลายตัว ของอบตตั้มผมไปดูตัวจริงครับร้องสูงร้อยหกสิบอัพครับเล็บดีนะครับเพชรภูผา นะส่งต่อมาถึงลูกเนี่ยครับ
ดูเล็บเลยครับเล็บเหมือนม้าเลยวะ
พันธุกรรม พันธุกรรมครับ
โอ้โห
อ่ะ นี่ครับแม่ลูก แม่ก็ใกล้จะคลอดนะครับอีกสองสามเดือนก็คลอดแล้วได้กินน้องแล้ว เตรียมผักอีเลือดไว้เลยปลูกไว้รอเลยครับได้กินอยู่ อ่ะลองเดินนี่ครับอ่ะเดินวนให้เบิ่งนะ
ได้ครับ
เดิน เดินวนครับเดินวนเดินวนเดินวนครับกล้องผมจะไอ้นั่นอ่า หางดีครับหางดี หางก็ยาว ครับเอาลูกเดินตามเอานี่ให้เห็นเลยคร่าวๆครับผมภาพรวม อ่ะพอละ เดี๋ยวผมส่องเอง อ่ะโอเคครับทวนอีกรอบ
ลูกตัวนี้งามจัง
ครับ ลูกสาวพอละเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผม นี่ครับ ลูกสาวเพชรภูผาเก้าเดือนครับสูงเกือบร้อยสามสิบครับ ใบเอ่อมีเป็นไปทับตัวมาเนาะ
ครับตัวจริงครับ
ทับตัวครับมีใบให้เรียบร้อยของอบอบตตั้มครับเพชรภูผา
รองนายกตั้ม
ครับเพชรภูผาอยากรู้ว่าเพชรภูผาเป็นยังไงไปเปิดดูช่อง YouTube ของอ่าครูวุฒิลงไว้ให้แล้วนะครับสูงร้อยหกสิบอัพนั่นแหละครับ แล้วก็แม่สูงร้อยสามสิบแปด ร้อยสามสิบแปดนี้ก็วัดนานแล้วนะครับเขาอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับเปิดไว้สองแสนถ้วนถ้าแต่ลูก ก็เปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นกับห้าพันนะครับผม ถ้าจะเอาแม่ลูกก็สองแสนหรือจะเอาแต่แม่ก็โทรมาสอบถามครับ ราคาต่อรองได้ นี่เป็นควายของพี่ทวนครับอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นแม่สาว
หมื่นสองพันครับ
ครับแม่สาวท้อง ไปทับตัวกับเพชรภูผามานะครับ อ่านี่เป็นลูกของดาวเหนือนะครับมีใบบนนี้นะ ตัวนี้มีใบว่าดาวเหนือ
ใบเขาบอกให้มา
อ๋อใบไม่มีแต่ว่าเป็นลูกดาวเหนือเอา แล้วท่านผู้ชมก็ด้วยสายตานะ อ่าเป็นลูกดาวเหนือจริงไม่จริงก็ดูดูเอาสายตา แต่ว่าไปทับกับเพชรภูผามา เพชรภูผาก็เป็นของอบตตั้มครับ แต่เพชรภูผานี่มีใบทับ ท้องจากเดือน
ทองสามเดือนเขาที่อีกเข้าสี่เดือน
อ๋อสามเดือนกว่าจะเข้าเดือนที่สี่ครับท่านผู้ชมอ่ะให้ดูก่อน นี่
หมื่นห้าไป
อ่าอ่าอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมเดินเอาเดี๋ยวควายมันไม่นิ่งอ่ะ พอดีควายหลายตัวออกมาตัวเดียวมันจะไม่นิ่งท่านผู้ชม ดูครับ เอาทบทวนอีกรอบนึงเอาเปิดไว้เท่าไหร่
สี่สิบ ห้าครับ
เปิดไว้สี่สิบห้าเอาสี่หมื่นกับห้าพัน
ต่อรองได้ ครับ
ครับ สี่หมื่นกับห้าพันครับเป็นลูกของดาวเหนือ ท่านผู้ชมก็ดูเอาครับ จริงไม่จริงก็ใช้สายตาวัดเอาเพราะว่าไม่มีใบมีหลอดให้ แต่ไปทับตัวนี้กับเพชรภูผานี่มีใบให้ครับท้องจะเข้าเดือนที่สี่ครับ โอเคครับเอาเปิดไว้สี่หมื่นกับห้าพัน โทรมาสอบถามต่อรองกับพี่ทวนได้เบอร์โทรผมลงไว้ให้ใต้คลิปครับ โอเคครับวันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ดนะครับขอบคุณพี่ทวนมากเลยครับแล้วก็
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยววันหน้าก็อาจจะมาเปิดตัวอื่นด้วยนะครับสวัสดีครับผม